สวัสดีค่ะพบกับช่องช้างพลายวาเลนไทน์ Family นะคะ ตอนนี้น้องวาเลนไทน์และพี่งามขึ้นรถไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ดูไกลหน่อย ดูไกลๆก่อนจังข้างลบก้อยกี้นะ
นี่ ไปแล้วนะคะ ดูค่ะ รู้สึกว่าจะดีใจนะ จะได้ไปเที่ยว ดีใจแล้วนะ จะได้ไปเที่ยวแล้ว
โอ้โห วาวาโยกใหญ่เลย ขึ้นได้แล้ววาวาของเราฝึกแป๊บเดียวนะคะ
ครั้งที่สองนะคะ
ฝึกแป๊บเดียวเอง
ครั้งที่สอง ครั้งที่สองของ
อย่าให้น้องมุดไปแรงเด้อ
อันนี้อันนี้
น้องวาขี้เต็มรถเลย ฮะ เฮ้โอ้โห โอ้โห โอ้
เด็กรัก
ยน้องวาเลนไทน์
ดูดูแล้วดูแล้วดู
หนู หนูยังไม่เคย ขึ้นรถนะคะ ครั้งที่สอง ของการขึ้นรถ พี่งามเขาขึ้นบ่อยแล้ว อืม อืม โอ้โยกใหญ่ โยกใหญ่ โอ
กิเลิงบานกิแล้วมันมือยืงมันเตะหนู
้
เตะกิเลิงบานให้กี่กับมือเองมันเตะ
น่ะน่ะน่ะ
นี่เจริญเสื้อหนู
ตายแล้ว
น่ะคอหายอุ้ย มาแล้วฮะ
อะไรดินตะละวะ ปุกตะจาน
เอออ้าว
ไปแล้วนะคะ เดินทางแล้วนะคะ ซ้อมซ้อม ซ้อมไว้ หนูจะเดินทางไปวันที่สิบเอ็ด
อันนี้
น้องว่าหมุนแล้วนะ น้องว่าหมุนแล้วนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไปเฮ้
มาข้างหน้า มาข้างหน้าลูก หันหน้ามา หันหน้ามา
ศูนย์
หันหน้ามาลูก
ศูนย์เออ
อะไร
มาทางนี้ มาทางนี้ เออ หันหน้ามาค่ะ
มาแน่เออเออ เออ
เออ หันหน้ามาทางนี้มาเร็ว พี่งามเขาชินแล้วเนาะ
ได้นะ
น้องวาครั้งที่สองนะคะ ครั้งแรกก็คือกลับมาบ้านที่
จะ
บุรีรัมย์
จับปูใส่กระด้งนะคะ
อันนี้คือครั้งที่สองของน้องวา อันนี้ซ้อมเตรียมจะไปบุญบวชวันที่สิบเอ็ดนะคะ ขนาด
มาไม่หันหน้ามาเลยอ่ะ
หันหน้ามาลูก หันหน้ามา โอ้ย หนู หนูอยากดูข้างหลัง หนูอยากดูถนนข้างหลังไง โอ้ หนูอยากดูถนนข้างหลัง เป็นยังไงลูก
อะไรนี่ปลา
โอ้เป็นยังไงลูกตื่นเต้นไหม โอ้ยน้องวาเลนไทน์ตื่นเต้นไหม
แน่
เอาแล้วหันไปเอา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 มันจะเป็นจังไดนั่นซอยคอ เอ้ย
เออ
หนูนี่หันไปหันมาอยู่นะลูกเนาะ ดูพี่งามเขานิ่งมากเลยนะ เตรียมซ้อมไว้นะ เออเออ
เอา
เอา
เอายิง เอ้ย เอา
เออ วิ่งเร็วแล้วนะรถวิ่งเร็วแล้วนะ
เอาเออเอานี่เอา
ดูหางจี้หางจี้หางจี้
<laughs>
นะ
เอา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 
เออ เด็กๆจับกัน เออเออเบียดกันแล้วตอนนี้เบียดกันแล้ว อุ้ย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 
เอาเอาเอา เอาหันหน้ามาแล้ว
ใจเย็นๆใจเย
หันหน้ามาแล้วหันห็น้ามาแล้วครับ
นๆ
เออเอานี่เอา
ถึงบ้านแล้วครับถึงบ้านแล้วครับโอ้เก่งเก่งเก่ง
มาถอดบ้านเพื่อมาหันหน้ามาเนาะ
เก่งแล้วครับเก่งแล้วฮอดบ้านแล้วเด้ฮอดบ้านแล้วหันหน้า
หูเด้ว่าสิฮอดบ้านแล้วเนาะ
เออเก่งมากถึงบ้านแล้วนะครับเตรียม
นี่มาถึงบ้านแล้วนะคะ
ลงได้เลย
นะคะนี่ค่ะ
โอ้เตรียมลงได้เลย
มามามาทางนั้นแหละลูกมา
มาลงแล้วอ้าวพี่งามลงมาแล้ว
มาพี่งามมา
พี่งามลงได้แบบชิวๆ เอาพี่งามชินแล้วนะ เออ
โอ้ย มาบังกล้องให้อย่างนี้ ลงมาลูกลงมาเออลงมาลูกเออค่อยๆลูก
ลงมา เออเก่งเก่งเก่ง
เอา
ไป
อ้
รอรอน้องก่อ
กินยารอเนาะ
าวรอก่อนรอน้อง
นรอน้อง
กินยารอเนาะ
ก่อน
ไหนกินยาตัวไหน
น้องยังถอดโซ่ไม่ได้
น้องลง
เดี๋ยวรอน้องลงมาก่อน
ขึ้นไปอีกแล้วไปเรียกน้องลงมาบอก
เอา รอ <laughs> รอน้องไม่ไหวจะขึ้นไปเรียกน้องแล้วนะคะ
เรียกน้องลงมา
เอาพี่งามจะไปเรียกน้องลงมาเหรอลูก น้องขึ้นมาไม่ได้สักที ไอ้ลงมาไม่ได้สักที อ๋ออยากโชว์อยากโชว์ พี่งามอยากโชว์
เฮ้ยตอนนี้รถรถรถเขาติดรถเราหรือเปล่าเนี่ย
ติดรถมอเตอร์ไซค์ ติดรถมอเตอร์ไซค์
ติดมอเตอร์ไซค์บอกพอดีเลย
อะไรเนี่ย
จะรถ
เออแล้วไอ้ที่จอมาอยู่รถเก๋งเนาะ
เอา เอามาหนูอยาก
กำลังใจของเรา
เสร็จแล้วนะคะลงรถเสร็จแล้วก็กลับไปหาแม่แล้วแม่คิดถึงแล้ว แม่คิดถึงแล้วนะครับผมหัดขึ้นรถหลายรอบแล้ว ผมคิดถึงแม่แล้ว โอ้ยแม่คิดถึงแม่คิดถึงไปไปหาแม่ไป หาแม่อ้อนแม่เลย คิดถึงแม่แม่คิดถึงแล้วโอ้ย โอ้ยแม่คิดถึงค่ะ แม่คิดถึงแม่คิดถึงมากเลยเออดูคุณแม่คิดถึงลูกชาย โอ้ยลูกชายก็คิดถึงเหมือนกันนะคะ เออ ลูกไปไหนมาเนาะคิดถึงใหญ่เลย เอาถามกันก่อนถามกันก่อน ลูกไปไหนมา อืม อืม คิดถึงมากค่ะคิดถึงมาก หนูก็คิดถึงแม่มากเลยนะแม่นะ โอ้ อืมแม่คิดถึงลูก แม่คิดถึงลูกมาก อ่ะลูกก็อ้อนแม่ใหญ่เลย อ้อนแม่ใหญ่เลย หนูไปเที่ยวมาแม่หนูไปเที่ยวมา หนูไปเที่ยวมาครับ เออ อืมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามน้องวาเลนไทน์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ